ล่ะ อ่า จักมันเว้าอีหยังเข้าใจผู้เดียวนางงามก็ได้
เข้าโทรศัพท์ป่ะ
น้องอลิสเอาอะไรเพิ่มไหมคะ ไม่นะห้าสิบบาท สั่งได้นะคะน้องสาวน้องชายสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า เห็นไหมพ่อค้าก็ทำตำส้มตำนี่แหละ โคกอ่ะเวลาใส่สูตรอ่ะมันจะงึกงักงึกงักหน่อยเพราะว่าสูตรมันเล็กนะครับ
ครับ
ข้อต่อพ่อค้าหยิบอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่เหมือนใครนะ ร้านส้มตำที่เนี่ยโชว์โคกเห็นไหมเอาไว้ข้างบน station เลย
ครับ
ข้างล่างแล้วก็แม่ บางทีจำเป็นต้องคุยกับแฟนคลับลูกค้าถามว่าเอาแบบนี้แบบนี้ ปกติเป็นคนที่ไม่พูดมากนะ <laughs> เพราะว่าลาบก็ไม่มี พูดมากลาบหายไงครับ ขอบคุณ สวัสดีค่ะ นักเรียนสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ อยากกินส้มตำไหมคะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวลูกค้ารบกวนเขียนชื่อเด้อนะครับตามด้วยใส่ถุงใส่จานนะตอนนี้คิวไม่มีคิวค่ะดูนะคะ เขียนให้อ๋อได้เลยเดี๋ยวเขียนให้นะ ถ้าพ่อค้าเขียนเนี่ยรับรองเขียนด้วยใจลบด้วยน้ำตาค่ะ ถ้าพ่อค้าเขียน <laughs> เขียนด้วยใจลบยากนะนะครับลบด้วยน้ำตาเนี่ย ยากที่จะลืมไงความหมาย ผ่านคืนวัน ก็ยังฝังตึงเสมอเพราะงั้น สีหมึกชัดขึ้นทุกวันเพราะท่าน เขียนด้วยใจหญิงพิธีการอาสยามค่ะ เดี๋ยวลูกค้าไปเขียนด้านข้างค่ะ <laughs> เหลือสองคิวเด้อ สองคิวสองครกนะตำป่า ใส่ถุงใส่จานตามด้วยชื่อนะคะใส่ถุงใส่จานตามด้วยชื่อเด้อ เป็นคุณสุขเนาะโอเค สุขสอเสือสระอุขอไข่กอไก่นะคะคนละความหมายนะสุโอเค <laughs> คุณสุบ่ สุนารีมาอีกแล้วกราบเท้ายาโมไหมสักคลิปซิงเกิลหนึ่ง
อืม
<laughs> คุณสุนะ สุอีกอย่างหนึ่งคือผู้หญิงที่สวยนะนะครับ
ครับ
เพียบพร้อมนะครับทางความหมายเนาะนะครับ เป็นผู้หญิงชื่อผู้หญิงผู้หญิงเนาะนะครับ ชื่อสวยมากๆเลยนะ มันตอบโจทย์กับคำว่าผู้หญิงอ่ะ สุสุนารีราชสีมา สุคน พ่อค้าสุกๆดิบๆ ได้เลยเพชรพอดีเนาะ ได้เลยคิวที่สามนะนะครับยังไง น้ำตาลได้ซื้อไหมนะ เดี๋ยวน้ำตาลเดี๋ยวเติมน้ำตาลนะ
นี่เป็นตำกระท้อนนะ
ตำกระท้อนปูนานึ่งค่ะ
ปูนา ปูนายังไม่เอาออกมาเลย
ได้เลยเดี๋ยวว่าอันได้เลยเดี๋ยวกลับมาเอานะคุณสุนะ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจแทบบาทยาโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า บัดนี้ลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพิดแพลวไม่สิ้นรอน้ำตาล รอรอน้ำตาลนะเถอะร้องเพลงรอน้ำตาล พ่อค้าน้ำตาล หมดใช่ไหม น้ำตาลหมดน้ำตาลหมด ร้องเพลงเลย กุ้ง น้ำตาลขึ้นว่าท่านศูนย์จนน้ำตาลขึ้นว่าท่าน ศูนย์ร้ายว่าท่าน อ่า ทุกอย่างเน้นไม่เผ็ดนะคะคุณติ๊กนะจากสภากาชาดไทยค่ะ ร่วมบริจาคเลือดนะคะโลหิตค่ะช่วยเหลือคนป่วยค่ะนะครับขาดกรุ๊ปโอกรุ๊ปเอเห็นไหมล่ะเขาตามหานะนะครับเป็นมูลนิธิที่ได้บุญได้กุศลนะคะ ช่วยเหลือคนได้มีชีวิตมีลมหายใจค่ะสภากาชาดไทยค่ะ
อุดรใช่ไหม
อุดรมีทุกจังหวัดนะเอาจริงๆ ทุกจังหวัดแหละนะครับ เป็นหน่วยงานที่นะครับเหมือนหลักๆคือธนาคารเลือดนะคะนะครับธนาคารเนาะ อันนี้มีสาระนะคะโอเค พ่อค้าอะไรสาระไปวันๆ ขอบคุณ เป็นตาแซ่บว่า ส้มตำเสียเสียนว่าสั่นเขาว่า งึงงงักงักอยู่เป็นตาแซ่บเนาะนะครับได้เลย มาหาเด้อมีโอกาสเด้อ ส้มตำเสียเสียน สวัสดีค่ะ